ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ใน Roblox Plants versus Brainrot นะครับ ก็ มันเล่นยังไงเดี๋ยวมาเริ่มกันเลย อย่างแรกเอ่อ ให้ซื้อเมล็ดใช่ไหม แคคตัส แล้วเราต้องวางตรงนี้เหรอ วางตรงนี้ไม่ได้เหรอ ถ้าผมวางตรงนี้เหรอ โอเควางได้นะตัวเหมือนในนั่นเลย มันตัวแตงโมใน Plants versus Zombie อ๋อ แล้วก็มันก็จะเดินมาแบบนี้ แล้วพอเราจัดการ Brainrot เสร็จเราก็จะได้มา ให้เราเอามาวางที่ตรงนี้เพื่ออะไร อ๋อ แล้วก็จะผลิตเงินให้เรานะ ตรงนี้มีวงล้อฟรีอยู่ อ้าว แต่เราหมุนไม่ได้ ต้องรออีก ยี่สิบสาม นาที เราก็เดินเข้าไปเหยียบข้างในเพื่อได้เงินมาเพิ่ม ถ้ามันเดินมาชนข้างในล่ะ What หายไปเลยเหรอ โอเค ได้มาละ บานาน่ากัน นี่คือ เอามายิงได้ใช่ไหม โอเค ยิงแล้ว เอ้ย เรา damage แรงมาก เราได้ตัว epic มาเลย อันนี้ปลดเพิ่ม ปลดที่วางเพิ่มใช้ร้อยหนึ่ง หนึ่งพัน เจ็ดพันห้า โอเค ไว้ก่อน นี่เป็นสามตัวที่เรามีในตอนนี้นะ เกียร์ อ๋อ บานาน่ากันเรามาซื้อตรงนี้ก็ได้ แต่ว่าราคาตั้ง สองหมื่นห้าพัน ส่วนเมล็ดตอนนี้เราซื้อเมล็ดอันอื่นก็ได้นะ เอาสตรอเบอรี่มาเลยสองอัน เดี๋ยวเราเก็บให้ครบ ห้าพัน แล้วมาซื้อ pumpkin ดีกว่า และนี่ก็คือสตรอเบอรี่นะ อ๋อมีให้ดู damage ด้วย damage สามสิบห้า damage ยี่สิบเจ็ด เป็นเราหน้า โอเค ครบ ห้าพัน แล้ว เดี๋ยวเรามาซื้อ pumpkin วางข้างหน้าต่อกันเหมือนเดิม ส่วนตัวที่ไม่ได้ใช้เราก็เอามาขายตรงนี้นะครับ เยอะเกินไป มันจะวางได้สูงสุด ห้า ฉะนั้นเราต้องเอาอันนี้ออกนะ คือมันหมายถึง ห้า ห้าต่อแถวหรือเปล่า หนึ่งแถวนี่วางได้ห้าตัว ตัว Legendary ยิงเลยตัวนี้ ว่าแต่มันเดินเร็วไปไหม อ๋อ เราน่าจะยิงไม่ได้ ต้องรอให้เข้าทางมาก่อน โอเค มา กระสุน น่าจะโอเคพอ ได้มาแล้วครับ Legendary ตัว Legendary นี่ผลิตเงิน เจ็ดสิบสอง ต่อปีนะครับ โอเค เอา แล้วฟักทองเราก็โตแล้วด้วย และ damage ก็คือ แปดสิบสอง ตัว Epic ติด Golden นะครับ ไหน Golden นี่น่าจะเพิ่ม เพิ่มเงินอีก แต่ว่าไม่รู้เยอะไหม ไหนตัวเมื่อกี้ อันนี้ อันนี้ สามสิบสาม ต่อวิ ถ้าเราใส่ตัวนี้ ห้าสิบสอง ต่อวิ อันนี้ก็เท่า Legend เลยนั่นแหละ เดี๋ยวเราซื้อที่วางเพิ่มอีกหนึ่งอัน เราเก็บตังค์ซื้อ Sunflower เลยดีกว่าไหม โอเค เงินเราตอนนี้มีถึง สองหมื่นแปดพัน แล้ว เราสามารถซื้อ Sunflower ได้ แต่ว่าต้องเอาสตรอเบอรี่ออกนะ ไม่ดิ เราเอาแคคตัสออกดีกว่า แล้วก็วาง Sunflower ไว้ข้างหลังสุด นี่ใช้เวลาโตประมาณสองนาทีไม่นาน แต่ตัว Mythic นี่คือยังไม่เห็นออกมาเลยนะ แต่มีการันตีอยู่คือ ห้าร้อยตัวจะออกมา เฮ้ย เดี๋ยว Mythic เพิ่งเห็นไม่น่าทันแล้ว ผมว่า เรียบร้อย นี้เดี๋ยวเราเน้นปลูก Sunflower เพิ่ม ทำไมตัวนี้ตัวใหญ่จัง โอเค ปืนผมใช้ไม่ได้ละ เก้าสิบเจ็ดต่อวิ โอ้โห อันนี้คือไปเยอะกว่า Legendary แล้วนะ โอเค เราได้มาหนึ่งแสนแล้วตอนนี้ ซื้อแพลตฟอร์มอันต่อไป แล้วอีกขั้นต่อไปนี่อีกห้าแสนนะ เยอะนะ เดี๋ยวเก็บเงินเปลี่ยนแถวนี้ให้เป็นทานตะวันทั้งหมดเลยดีกว่า ทานตะวันห้าอัน damage จะได้แรงๆเลย แล้วก็มีวัดอะไรนะมอง เฮ้ย อ๋ออ๋อแล้วคือตัวก็จะติดเป็น Frozen Mutation นะครับ ตอนนี้มีเวลา สิบห้า นาทีที่จะติด เอ่อ โอกาสติด Frozen Mutation ซึ่งมันติดได้ทั้ง ทั้งไอตัวที่เราวางแล้วก็ตัว Brainrot โอเค งั้นเราต้องรีบเอาตังมาซื้อทานตะวันมาปลูกละ ตอนนี้เราก็สามารถใช้อันนี้ได้แล้วด้วย Frozen Wheel Spin เอ่อ รางวัลในนี้ที่ดีสุดก็คืออันนี้ใช่ไหม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ติดแล้วตัวหนึ่งนะครับ เป็น Sunflower Frozen Damage ห้าร้อย นะครับ ซึ่งเยอะกว่าตัวธรรมดาหลายเท่าอยู่ จัดว่าดีเลยอันนี้ ถ้า Mythic มาผมว่าเราน่าจะรับมือไหวแล้วนะ ตอนนี้อย่าทำไมเลขหาย ตอนนี้ Mythic มาแล้วตัวหนึ่ง เดี๋ยวรอมันเข้าทางมาแล้วมาดูพลังของ Sunflower เรา อ๋อ แล้วก็ตีติด slow ด้วย โอเคเลยเลือด เจ็ดพัน ง่ายๆเลยนะครับ ผลิตเงิน หนึ่งร้อยแปดสิบ ต่อวิ แล้วก็ดูจาก Index นี่ยังมีระดับ Godly แล้วก็ Secret อยู่ด้วยนะครับ แต่ว่ามันในคลิปนี้มันจะออกมาหรือเปล่า โอเค เราซื้อได้ละ ซื้อเลย แล้วถ้ามันมีสองช่องแบบนี้มันจะเกิดมากขึ้นไหม หรือยังไง รอบนี้มีเอ๊ะแพลนมาขายแล้วครับ โอเค ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้เสียงมันอัดหรือยังนะ แต่ว่า เอ่อ ตอนนี้เหมือนเครื่องผมมันจะมีปัญหาทั้งเมาส์ เมาส์ เอ่อ ขยับเอง แล้วก็คีย์บอร์ดกดเอง แล้วก็ไมค์มันจะตัดไปเอง ไม่รู้ว่าเป็นอะไร ก็เดี๋ยวต้องแก้ไขปัญหาก่อน แล้วก็สำหรับคลิปนี้มีวันนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า